ใช่
เนี่ยเนี่ย
อย่าโกะ
ใส่มีแนวมึงหลายอย่าง
หืม
ที่ใส่งูเหลี่ยมงูหลาม
ทางนู้น
ฮะ
ทางนู้น
นี่ไปไปพาลูกย่างมึงแล้วก็มาท่าขี่รถกลับ
อืม
เยี่ยวความไหล คนนั้นรถมาหลายเลย คนนั้นรถมาหลายเลยกลับบ่กลับบ่ลูก ฮะ
โยโกะไปเลยลูก
มารถมาหลายแล้วน้อย กลับพอสักเขาว่ากลับพอสัก ไป
โกะ
เอาลูกไหม ไป
โยโกะ
ไปเพื่อนกลับแล้วลูกมา โกะมาแม่ มายุกิมาลูกแล้วไปไปไปกลับเร็ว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  ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแกะ นี่เก่งจังเลยแกะ
ไปแล้วที่รัก โยโกะหยุด
มาแล้วกลับก่อนไม่ต้องจับ